ตั้งแต่เกิดมาวาสนาน้องบ่คือผู้ใด ร่างกายเป็นชายแต่หัวใจเป็นหญิงเต็มตัวบ่เสียดายดอกเพราะน้องบ่เคยคือสัวได้แค่แต่งตัวสวีสวัสดอยู่แถวหน้าหาน
ไปใส่มาใส่ก็มีแต่หมูแซวแตกหยาบหยาบอยากบอกให้ทราบนี่ละคือสตรียืน
เป็นยังเป็น
สตรียืนเหี่ยวเขาเรียกกระเทยวัยทีนวัยใส
เป็นอะไร ป้อนปาก
ความสุขทางใจคือได้แลนไม่ออกลาผู้ชาย
ธรรมะก็ไปแล้วค่ะ ขอแค่หัวหมอลำอยู่บ้านใด
เรื่องหมู
เพราะอีฉันสิไปอยู่ไกลเปรียบเหมือนแสงไฟค่อยสั่งสีสัน ว่าแต่ได้ยินเสียงหมอลำห้องอีฉันขอจองอยู่แถวนาหารบ่ได้กวนไผดอกค่ะบ่ได้กวนไผดอกค่ะแต่ว่าใจน้องลา รักสนุกแต่ไม่คิดผูกพันนะคะ
เมื่อกี้กินอะไรนะ เมื่อกี้เป็นอะไรนะ
กินถึงมะนาวค่ะ
กินถือมะนาว กินโดนต้องกินถือ
กินโดนมะนาว
ตาย สมเขียว
เยอะมาก
ใครสิเว้าสิว่า
แค่สิ่งที่ทำมันไม่เบียดเบียนใครหรอกนะ
อิ่มหรือยังคะ
อะไรคะ
อิ่มหรือยังคะ
สร้างมาทำยังไงวะ พวกมันก็อยาก
ดูท้องนะคะดูท้อง
อาจารย์สร้างไหม
ท้องได้กี่เดือนแล้วคะ
แม่หมายถึงงานตัวแบบมือนะ
ตุ้มเค้ก
พาผมมา
เค้ก
เค้กอะไร
เขาเรียก
เค้กมาริโอ
ใช่ค่ะ
<laughs> เค้กโอริโอ
มาแพง
เค้กมัน
กินบ่ได้มันกินบ่ได้
กินไปเลย กินไปแล้วไปมา
ตอนนี้เป็นช่วงกินของหวานนะ
ช่วง
แม่ก่อนไม่ชอบกินของหวานค่ะเดี๋ยวเบาหวานขึ้น
เอ็มซีจะรอไว้โลกเรียบร้อย
ห้องนั่งครับ
คุณนายคุณนายท่านผมบอกจะแล้ว
Coffee House แปดแปด ขอบคุณค่ะ